ปล่อยวางความเครียดด้วยการทำความดี หนทางเรียบง่ายสู่ใจที่สงบ เมื่อความเครียดและความกังวลครอบงำจิตใจ การปล่อยวางอาจดูเหมือนเป็นเรื่องยากและบ่อยครั้ง มันส่งผลเสียหายต่อสุขภาพและจิตใจอย่างใหญ่หลวง จริงๆแล้วความเครียด และความวิตกกังวล ยังเป็นบ่อเกิดของโรคภัยบางชนิด และทำให้ระบบภายในร่างกายของคุณขาดความสมดุล จนเกิดการอักเสบภายใน พลังงานในตัวคุณก็จะติดขัดไม่ไหลลื่น ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด ทั้งความคิด การกระทำ และการเคลื่อนไหวร่างกาย เคยสังเกตไหมว่ายิ่งคุณเครียดมากๆ คุณก็จะจมอยู่กับเรื่องเรื่องนั้น ความกังวลใจก็มักจะตามมาติดๆ เหมือนเงาตามตัว แต่วิธีหนึ่งที่เรียบง่ายและทรงพลังที่จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากห้วงแห่งความทุกข์ ความเครียด ความวิตกกังวลทั้งปวงได้นั้น ก็คือการทำความดี อันเป็นหนทางที่เรียบง่ายที่สุด ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด การกระทำที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา ความรัก ไม่เพียงแต่ช่วยผู้อื่น แต่ยังเติมเต็มหัวใจของเราให้เบาสบายและมีความสุขมากขึ้น การทำความดีอย่างไร ให้ใจสงบ ก็อย่างเช่น ลองเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่คุณสามารถทำได้ในทุกๆวัน อย่างเช่น รอยยิ้มที่จริงใจ ยิ้มให้คนรอบข้าง เพื่อเป็นพลังงานบวกที่ส่งต่อ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดค่ะ การรับฟังคนอื่น ให้ความสำคัญกับคำพูดและความรู้สึกของผู้อื่นด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง แล้วก็การแบ่งปันสิ่งของเล็กๆน้อยๆที่เราไม่ใช้แล้ว อาจจะมีคุณค่าอย่างยิ่งสำหรับคนที่กำลังต้องการมันในขณะนั้น หรือว่าการทำสมาธิ หรือว่าการอ่านหนังสือดีๆ และก็มีอีกหลายอย่างมากเลยในการทำความดี คุณก็ลองเลือกที่มันเข้ากับธรรมชาติของคุณค่ะ แล้วการทำความดีช่วยให้เราหายเครียดและวิตกกังวลได้อย่างไรนะหรือ ก็มันเปรียบเสมือนจิตใจเราเป็นลำธารใสสะอาดนะคะ เมื่ออารมณ์ด้านลบ เปรียบเสมือนก้อนหินที่กีดขวาง การทำความดีคือการขจัดสิ่งกีดขวางเหล่านั้น ช่วยให้จิตใจเราสงบและก็กระแสแห่งความสุขก็จะไหลรินอีกครั้ง แล้วก็พลังงานในตัวของคุณเนี่ยก็จะเริ่มที่จะไหลลื่น แล้วก็เกิดความสมดุลในระบบร่างกายมากขึ้น ในกระบวนการนี้เราไม่เพียงแต่จะรู้สึกว่า ตัวเราเบาขึ้น แต่ยังได้รับความสงบที่มันลึกซึ้ง มีคุณค่ามีความหมายมากกว่านั้น แล้วความทุกข์และความกังวลใจจะค่อยๆถูกชำระ ล้างไป พร้อมกับความสุขที่เกิดจากการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน คุณสามารถเริ่มต้นทำความดีได้ ในวันนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย ด้วยการกระทำเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่เป็นความดีงาม ก็สามารถทำได้หมดเลย มัน นอกจากมันยิ่งใหญ่แล้วมันก็ยังมีความหมาย ต่อชีวิตของเราแล้วก็ ชีวิตผู้อื่นด้วย มันเป็นการมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่น แล้วก็เป็นการส่งต่อสิ่งที่ดีงามให้กับผู้อื่น ไม่ว่าการกระทำนั้นจะเล็กสักแค่ไหน แต่อานุภาพของมันเนี้ยยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ ยิ่งคุณทำมันด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ไม่หวังผลตอบแทน คุณก็จะได้รับ แต่สิ่งดีงามกลับคืนมาในชีวิตของคุณ ในทุกทิศทางเลย นั่นแหละค่ะ เมื่อเราทำดีอย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงแต่มันจะทำให้จิตใจเราสงบสุข แต่มันก็จะส่งผล ให้โลกของเรา สังคมของเรามีความน่าอยู่มากยิ่งขึ้น เป็นการส่งต่อความดีงาม ความรัก ความเมตตา ให้กับโลกนี้ด้วยหัวใจบริสุทธิ์ และชีวิตของคุณก็จะมีแต่ความบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตคุณก็จะดีงามมากขึ้นทุกๆวันค่ะ